จ้าพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่คือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตน ตื่นมางมนำตั๊กแตน ยังบ่ลงคลิปจักคลิปอยู่พี่น้อง มามา อันนี้คลิปแรกของมื้อนี้เด้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งตั๊กแตนนำกัน เพิ่งเมี้ยนขี้ เพิ่งเอาหญ้าใส่ให้ เพิ่งเก็บคอกตั๊กแตนแล้วพี่น้อง มา มาเบิ่ง นี่ตั๊กแตนกำลังกินหญ้าเลยจ้ะพี่น้องนี่ กำลังกินหญ้ายัวๆ ยัวๆ อยู่เลย ใกล้ๆ พี่น้อง กำลังกินหญ้า นี่ล่ะ คายากนำอันนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เลยบ่ทันได้ลงคลิป พุ้นน่ะ ใกล้จะไข่แล้ว ไต่ยุบยิบยุบยิบลอกคราบแล้วพี่น้อง กำลังลอกคราบออกมา เบิ่งคอกนั้นต่อจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้คอกนี่เฮาเอาไปขัวใกล้สิเบิดแล้ว คอกนี่พี่น้องเด้ คอกนี่กำลังไข่ กำลังเอาไข่จ้ะพี่น้อง บ่หลาย เพราะว่าเอาไปขัวหลายเติบแล้ว <laughs> ไปทอดหลายเติบแล้ว กำลังไข่เต็มท้อง ไปเบิ่งคอกนั่นอีก นี่อีกคอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ด่างเขียว ขยายออกคอกละหน่อย เพราะว่ามันสิกินกันพี่น้องเอ๋ย พุ้นนะ เห็นบ่ กำลังรุ่นเดียวกันละจ้ะพี่น้อง มันนั่นกำลังถอดปีกใหญ่ คอกนี่ตัวอ่าวใหญ่ๆ เนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวใหญ่มากเลย นี่ละจ้า เวียกคุณแม่เบิดเช้าพี่น้องเอ้ย หลังจากไปส่งลงนักเรียนมาแล้วก็ นี่แหละ มางมนำอันนี้แหละ มันสิบ่ได้นี่ หญ้าคือเกี่ยวมาเป็นสอบพุ้นละพี่น้อง นี่ไว้ให้มัน ไว้ให้ตั๊กแตน นี่เห็นบ่พี่น้อง ตั๊กแตนจับรับสาบอยู่นี่ กินหญ้าอิ่มแล้วเพิ่นก็จะขึ้นมาจับแบบนี้นะพี่น้อง แต่ละมื้อเวียก ได้ขายพอใดล่ะพี่น้อง ตายไปนำฝนตก ฝนตกแล้วมันก็ตายไปนำตั๊กแตน ตายไปนำซุมื้อ บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใด เอา นี่อีกคอกหนึ่ง คอกนี่ก็ส่ำกันพี่น้อง กำลังกินหญ้าแตกย้อยๆ อยู่ในคอก เอาส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง <laughs> อัปเดตตั๊กแตนให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้อง ฟ้าครึ้ม มืดครึ้ม ฝนตกคือเก่า แต่ว่าตอนนี้ฝนหยุด แต่ว่าก็ครึ้มคือเก่า จักหน่อยก็คงจะมาอีกละฝน เอาพี่น้อง ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ